มาค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราจะพามารับชมชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์ Subaru คันนี้กันค่ะ โดยชุดนี้นะคะจะให้เสียงที่มีคุณภาพดี เบสมาครบ และมีมิติจากการปรับแต่งเสียงผ่านระบบ ดี เอส พี ค่ะ โดยวันนี้เราจะเลือกใช้เป็นของแบรนด์ Challenger ที่ให้เสียงใสเป็นธรรมชาติ และให้รายละเอียดเสียงต่างๆ ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยคู่หน้านะคะ เราจะเลือกใช้เป็นลำโพงสองทางแบบแยกชิ้น ตัวลำโพงนะคะก็จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมาพร้อมตัว tweeter ค่ะ ขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้ว และกล่อง Passive Crossover นะคะ ที่ช่วยทำหน้าที่กรองสัญญาณความถี่นะคะ ให้มีความเหมาะสมและให้คุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยการติดตั้งนะคะ เราก็จะติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถแบบนี้ค่ะ และเรานะคะก็ยังได้มีการออกแบบ spacer ที่ให้องศาเสียงที่มีความเหมาะสมนะคะทำให้เสียงที่ได้นะคะ มีคุณภาพมากกว่าเดิมค่ะ และชุดคู่หลังนะคะ เป็นลำโพงสองทางแบบรวมชิ้น ตัวลำโพงเสียงกลางมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว และตรงกลางของตัวลำโพงนะคะ จะมีเสียงแหลมขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วติดอยู่แบบนี้ค่ะ ช่วยเพิ่มระดับความใสให้กับผู้ฟังทางด้านหลัง และในการติดตั้งนะคะ เราจะติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของตัวรถแบบนี้ค่ะ และรองด้วย spacer นะคะ ที่ออกแบบให้องศามีความพอดี ทำให้เสียงที่ได้นะคะ มีรายละเอียดเสียงที่ชัดมากยิ่งขึ้น และมีความเข้ากันกับคู่หน้าค่ะ มาต่อกันที่หัวใจหลัก ดี เอส พี Amplify กันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยในการแก้ไขสัญญาณเสียงที่ออกมาจากตัววิทยุนะคะ ไม่ว่าจะสัญญาณเสียงแบบไหน เมื่อสัญญาณเหล่านี้เข้ามาที่ตัวระบบ ดี เอส พี ก็จะเป็นการปรับปรุงและแก้ไขด้วยชิป processor ของทางแบรนด์ Alpine ที่วันนี้เลือกมาใช้นะคะ ก็จะเป็นของรุ่น เอ็ม หกศูนย์ สี่ ค่ะ เป็นระบบ ดี เอส พี สี่ Channel ที่รองรับทั้งตัวลำโพงและ Subwoofer ที่จะติดตั้งวันนี้ด้วยกันค่ะจะทำให้เวลาเราปรับแต่งเสียงนะคะ ได้ออกมามีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และซับวูเฟอร์ของคันนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นของแบรนด์ Mojo ค่ะ เป็นซับขนาด แปด นิ้วที่มีแอมป์ class D มาให้ภายในตัว ให้เสียงเบสที่มีพลังและเพิ่มความอิ่มของเสียง โดยการติดตั้งนะคะ เราจะติดตั้งไว้บริเวณใต้เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้าย ด้วยความที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป สามารถวางได้พอดีแบบนี้เลยค่ะ และเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็พร้อมจะให้พลังเบสแก่ผู้ฟังแบบจัดเต็มแล้วค่ะ สำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจติดตั้งชุดเครื่องเสียงรถยนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Overhorn Sound Bangkapi หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ห้า สอง หนึ่ง หก ห้า และ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ